อืม ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate สี่ถึงแปด แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate สี่อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่ถึงแปด และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆอีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สี่ แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate แปด ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชิโนบิ ไลฟ์สองอีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในแบบ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลง Infinity Mode นะครับ แต่รอบนี้เราจะลงแบบ Full Team นะครับ ซึ่งจะใช้ซาสึเกะนะครับแทนทีมเนซึโกะนั่นเอง ก็คืออยากจะทดลองนะครับว่าเออเฮ้ยไอแต่ละตัวตัว meta เนี่ยทุกทุกตัวเนี่ยเออพวกตัว meta ทุกตัวเนี่ยเออถ้าเอาแบบจริงๆจังๆไปเล่นเลยอ่ะแบบไปเล่นเลย แบบเล่นเหมือนทีมเนซึโกะเลยอยากรู้ว่าจะได้สักกี่ wave นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะ รอบนี้พี่จะจัดทีมแบบนี้นะครับ ก็คือมีบูมานะครับเวลแปดสิบซาสึเกะเวลยี่สิบนะครับ เกรเวลยี่สิบเอ่อโกชิต้าเวลห้าสิบนะครับไรเวลแปดสิบแล้วก็เออร์วินเวลแปดสิบนะครับ ซึ่งพี่ก็อยากจะทำคอนเทนต์ Infinity Mode ยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะลง <laughs> ก็เลยว่าจะเล่นแบบพวก Infinity Mode ซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า ซึ่งก็รอบนี้ก็ทีมซาสึเกะ เพราะว่าพี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีทีมซาสึเกะกับซานซาเนมิใช่ไหมแล้วก็ลูฟี่เอออีกตัวหนึ่งก็น่าจะมีกันเยอะสาม สามตัวเนี้ย ซึ่งพี่ก็อยากจะเออลองแบบจัดทีมเนี้ยลงไล่ลงเลย เออแล้วก็ลองเปลี่ยนตัวไอ้พวกเนี้ยครับ พวกตัวแช่แข็งนะ ซึ่งตอนเนี้ยพี่อยากลองเป็นเกรนะครับ อ่า น้องๆสามารถเอาตัวอื่นไปใช้ได้ เช่น ดี โอ ครับ อันนี้แนะนำ ดี โอ เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำมากๆเลยนะครับ ก็ไปหากันมาใช้นะ เออ ซึ่งพี่ก็มี ดี โอ แต่พี่ฝึกกำลังฝึกอยู่นะครับ เวลาแบบกดให้มันลื่นๆ โฟๆหน่อย ตอนนี้ยังไม่โฟแค่กดเออร์วินกับไลท์พี่ก็แย่แล้วนะครับ รอบนี้ อ่ะ ซึ่งเราก็จะมีรหัสไก่ไปด้วยเนาะ เออหนึ่งรหัสเพื่อเอาทำทีมโกชิต้านั่นเองนะครับผม เราก็มาดูกันว่า จะไปได้ไกลขนาดไหน ส่วนด่านนะครับ พี่ก็อยากได้ด่านเป็นด่าน เออเขาเรียกว่าด่านอะไรดาบพิฆาตอสูรนะครับ อืม แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ก็เล่นด่านอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Infinity Mode กัน โอเค สรุปเราก็ได้ด่านโคโดฮะ ไม่เป็นไร เราเล่นด่านนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ดีด้วย เดี๋ยวพี่ก็ เอารหัสไก่นะครับ ที่มาทำทีมโกจิต้าวางก่อนเนาะ เออซึ่งเราก็จะวางแบบ เรียงๆไปเลย เราก็วางบูมาไปเลยครับ เอ้ยวางซาสึเกะไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวหลุดนะครับ กันพลาด พอวางงี้เสร็จแล้วนะครับ ก็วางบูมาไว้แปดตัวเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไอ้ตัวนู้นมันจะมีโกคูกับเบนจิต้าใช่ไหม มันก็ซัดยาวอยู่แล้วครับ wave เพราะว่ามันไม่ได้ไปสร้าง อะไรเลยเนาะ มันก็จะซื้อขายซื้อขายของมันรัวๆเลยนะครับ ก็สบายมากๆ เราก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ และเดี๋ยวช่วงไหนพี่วางตัว ละครเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกด wave ให้ดูกดพวกเออร์วิน กดพวกไลท์อะไรให้ดูนะครับ แล้วก็ จัดแผนนะว่าตัวเราวางยังไงอะไรยังไงนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละ ตามนั้น โอเค เดี๋ยวเราตัดไปเนาะ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็วางครบแล้วนะครับ wave ที่สามสิบหกเนาะอ่าก็จะมีเอ่อ เรนะครับผม พี่ก็จะปรับอย่างนี้อ่ะซึ่งก็ปรับ priority แล้วแต่เราจะปรับเลยนะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็ปรับ last หมดเลยนะครับ ส่วนซาสึเกะนะครับ พี่ก็ปรับ first อ่าเดี๋ยวปรับ last ดีกว่า ปรับ last <laughs> ปรับ last มั่งนะครับ ซึ่งเนื่องจาก เอ่อซาสึเกะเนี่ยอยากปรับ last มากกว่า เพราะว่า มันไม่ได้ main หลัก damage อะเออแต่เราก็จะลองจัดทีมเป็นอย่างนี้เนาะ ลองดูครับ แล้วก็ไรยางามิวางอย่างนี้ครับ ส่วนเออร์วินครับวางสี่ตัวแบบ กดแบบใหม่นั่นเอง เล่นแผนการกดเออร์วินแบบใหม่นั่นเองนะวิธีกดก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวดูในคลิป ส่วน โกชิต้าก็วางอย่างนี้ครับซึ่งก็ไม่รู้จะวางไงก็วางแม่งอย่างนี้แหละเท่ดีนะฮะ <laughs> เป็นรูปตัว L แล้วแบบแสงเหลืองๆนะครับ ซึ่งก็ ไรอามีก็อัพ max แล้วนะครับเออร์วินเนี่ยวิธีกดนะครับ เดี๋ยวเรากดให้ดูนี่กดหนึ่ง แล้วก็กดสองแล้วก็รอกดสามครับ พอ เอ่อ buff ตัวที่สองหมดแล้วค่อยกดสาม ซึ่งถ้าเล่นอย่างเงี้ยเราต้องกดเร็วนิดนึงนะครับ เนื่องจากเรากดหนึ่ง สองค่อนข้างเร็วเนาะเราก็เลยต้องรีบกดเอ่อ สี่เร็วพอสมควรเหมือนกันอ่ะข้าม wave ไปนะครับ ประมาณถึง wave ประมาณสี่สิบ เอ็ด สี่สิบสองเนี่ยเราก็เริ่มหยุดข้าม wave แล้วเราก็กดธรรมดาครับอืม อ่ะ โอเค เนื่องจากเอ่อ ที่ลองเล่นแล้วรอบแรกนะครับ ประมาณสี่สิบสาม wave หลุดละหลุดยังไงก็ต้องกดไลค์ละสี่สิบสาม wave แต่ถ้าเราแบบไม่กดข้าม wave น่าน่าจะไหวอยู่นะอืม หรือเราจะกดข้าม wave ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก ตามสไตล์ท่านเลย ซึ่งพี่ก็อยากจะลองดูแบบว่าไม่กดข้าม wave ช่วง wave สี่สิบกว่าเนี่ยเรารอกด ไลค์ไปทีละอันทีละอันมันจะ work กว่าไหม หรือว่ามันประหยัดกว่าหรือจะยังไงนะครับ เนื่องจากเราก็ไม่เคยลองเนาะเออ ก็มาลองกันสักหน่อยละกันนะครับ อืม กดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ากดข้าม wave เนี่ยเราก็กด life ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ wave ก็กดได้ละ สี่สิบสี่ สิบสาม wave ก็กดได้ละ สำหรับทีมนี้นะ เพราะว่าเวลมันน้อยครับ ทีมตัวละครพี่ถ้าเวลเยอะกว่านี้น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะอัพโกจิต้า max ละ อืม เนื่องจาก มีฮอกก็อาจจะอัพ max <laughs> ส่วนตัวยังไม่ค่อยชอบมีฮอกสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ส่วน damage เนาะก็ตอนนี้ยังไม่เห็นว่า full นะ เพราะว่าเมื่อกี้ loop fail นะครับ เลยจะเล่น loop ใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวรอ buff หมดแล้วค่อยมาวน loop ใหม่นะครับ มันเร็วเกินอ่ะ เรากดตัวที่สองเร็วเกินก็จะเป็นงั้นแหละ เราต้องกดแบบตลอดเลย ถ้า loop ที่สองหลุด ปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้ก็เห็นไหม max ละ damage เอ่อไรหนึ่งแสนแล้วนะครับ โกชิต้าก็มันจะมียังแบบพวกที่เต็มแล้วก็ยังไม่เต็มก็ไม่มี อ่ะ กดประมาณนี้ นี่เต็มละ เห็นไหม ตัวที่สามครับ กด loop นี้เป็น loop ได้ละ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ สบายแล้ว เดี๋ยวเรากดข้าม wave ไปสักแป๊บหนึ่งนะ เออ แต่ถ้าพอแบบสี่สามมาปุ๊บมันไม่ไหวแล้ว แบบรู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ไหวจริงๆว่ะ ต้องกดข้าม wave แล้ว หลังจากสี่สามนะ ก็คือแบบเราเสีย life ไปหนึ่งตัว แล้วเราจะกดข้าม wave รัวๆเลยครับ เพราะว่าเรา test ก่อน ว่ามันสุดจริงๆประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าตอน wave สี่สาม สี่สี่ พี่ยังแบบยังมีกดอยู่ไง มีกดข้าม wave อยู่แล้วไอ้ ไอ้โกชิต้ามันไม่ไหว ตี ตีไม่ตายนะครับ อืม ตี ตี unit air ไม่ตาย พี่ก็เลยงง เอ้าเชี่ยมันตีไม่ตายได้ไงวะ ก่อนหน้านี้ที่พี่เคยทำคลิปใช่ไหมเออ live stream นะครับ พี่ใช้โกชิต้า ตีตายเว้ย แต่มารอบนี้ตีไม่ตายพี่ก็เลยแบบ อ้าว เชี่ยละ สงสัยวางผิดหรือเปล่า ก็เลยลองวางแบบนี้ วางแบบเหมือนตอนนั้นดู คล้ายๆคล้ายๆ ยังหาวิธีการวางตรงนี้ให้แบบโกชิต้าดีๆ ไม่ ไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวมา มาบอกแล้วกันนะครับ เลยงงๆ <laughs> อียังไงนะ ยิงกันอยู่นะ อ่า ถ้าไม่เห็นซาสึเกะยิงไม่ต้องแปลกใจนะ พี่ปรับภาพไม่ได้ max นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะปรับ max ให้ดูนะ ถ้ามันไม่ lag เดี๋ยวก็จะปรับให้นะครับ โอเค อ่า โอเค เดี๋ยว wave หลัง wave นี้เราจะไม่ข้ามละ เห็นไหมรัวปะ ทีมนี้ถือว่าสีสวยพอสมควรนะ เออ สีสวยพอสมควรนะครับ พี่ลืมแล้วพี่กดตัวที่เท่าไหร่วะ โอเคตัวที่หนึ่งตอนนี้ตัวที่สองแล้วเราก็ท่องไว้ด้วยนะ กันลืมนะครับผม อ่าเนี่ยมันจะหลุดแอดนี่แหละถ้าพี่จะไม่ผิดก่อนหน้านี้พี่เล่นแล้วมันจบเว็บเร็วไปหน่อย อันนี้เราจะไม่กดนะอ่ากดครับ กดตัวที่สามครับ รอบนี้ไม่หลุดละ น่าจะเป็นเพราะว่าตั้ง priority ผิดมั้ง ก็มาดูกันนะครับว่าจะไปได้ประมาณไหนเนาะ อึ๊บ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  หมดปุ๊บกดนะครับ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ท่องไว้ด้วยนะครับกันพลาด โอเคตัวที่สี่ จริงๆเนี่ยเราสามารถตั้งพวกเออ เขาเรียกว่าไงนะ ดี โอ แล้วเรามากดได้นะจริงๆเล่นง่ายกว่าด้วย เพราะว่าพวก ดี โอ เนี่ยมันอยู่เวลานานมากเลยครับนานโคตรๆตีดีมาก ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนาะ อ่ะยาวไปครับยาวไป ตึ๊ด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  อ่าตอนนี้มอนก็เริ่มเริ่มสั่นๆแล้วช่วงสี่สาม อืม อันนี้ตัวไหนวะเนี่ย นี่วะ อ่าเรารอดูหน่อยว่ามันหลุดไหม เลือดเหลือสี่หมื่นอ่ะ อ่าก็น่าจะหลุดนะเนี่ย เอาให้ตายนะลูกพ่อ เนี่ยแหละไอเวฟเนี่ยแหละที่หลุดพี่นึกออกแล้ว หลุดแน่เลยโอ้โห หลุดชัวร์ สงสัยต้องกดไลค์นะครับ หรือเปล่าเฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่า ไม่ไหว อืมกดไม่ไหวครับเวฟซีซีไม่ไหวเราต้องกดไลค์อย่างนี้นะโอเคหลังจากนี้เราจะข้ามเวฟรัวๆแล้วนะครับ โอเคตัวที่สองครับ ฟรีไรไปหนึ่งตัวไม่เป็นไร ก็คือเวฟซีซีเราไม่ไหวนะเผื่อใครมีตัวละครที่ใกล้เคียงกันกับพี่นะครับ ก็คือไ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 อตัวนี้ไม่ไหว โกจิตา โอเคข้ามเวฟไปฮะ ยาวเลยครับยาวเลยแต่มอน unit ที่เดินพื้นนี่สบายมากนะครับ เราตีไหวหรือก็คือถ้าเราแบบไอ้นี่ใช่ปะ ถ้าแบบไม่อยากให้มันพลาดเลยอ่ะก็ง่ายๆครับ เอ่อ ใช้เอ่อซาสึเกะกดไฟไหม้ไปนะครับมันจะได้ช่วยได้เยอะเลย อืม เพราะว่า มันก็แรงพอสมควรนะเพราะว่ามอนมันก็เดินไกลอยู่ นะครับผมตอนนี้ตัวที่หนึ่งละ โอเค เดี๋ยวครับ โอเคยนกดรอกดสองต่อเลยนะครับ รอดูมอนหลุดขึ้นไปนะครับ ปุ๊บกดไปละอ่ะโอเคไลท์หนึ่งตัวกดไปแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ในกดที่สามครับ โอเคสี่สิบหกละ ถึงห้าสิบไหมนะ พี่คิดว่าน่าประมาณห้าห้าเอ็ดได้นะ ไม่แน่ไม่แน่ต้องรอดู ปื้มโอเค ข้อเสียของโกจิต้าก็คือมันเขาเรียกว่าไงมันตามไม่ได้ครับ มันตามแบบสุดไม่ได้มันมันสู้มีฮอกไม่ได้นะ แต่เวลาเราเล่นไอ้นั่นอะทำไมมันถึงเก่งกว่ามีฮอกอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งแบบถึงขั้นขาดเนาะ เวลา unit เยอะๆมันอาจจะดีครับ สำหรับเจ้า เอ่อโกชิต้าเนาะแต่ถ้า unit น้อยๆพวกตัวแอร์ทั้งหลายนานาเนี่ย พี่คิดว่าเอามาใช้ดีกว่าครับเพราะว่าตัวแอร์เนี่ยไม่หลุดมีฮอกแน่นอนมีฮอกแม่งตีตายหมด แต่ถ้าเป็นตัว unit ยืนพื้นอะมีฮอกมันตีไม่ค่อยดีครับให้พวกเนซึโกะหรือทีมที่เราเอามาตีพื้นตัวที่เหลือมาตีดีกว่าครับตีดีกว่าเยอะ นะครับมีฮอกก็รอเก็บตัวแอร์นะพี่อยากให้เกมนี้มีแบบตั้งค่าตีตัวแอร์เลยครับมีฮอกจะดีมากดีแบบดีโคตรโคตรของโคตรดีครับซึ่งแม่งไม่มีสักที แล้วก็ ไม่น่าจะมีด้วย พี่ลืมไฟไหม้ละ โอเค เราต้องกดเบิ้ลเหรอเนี่ย อืมโอ้โหกดเบิ้ลนะครับเมื่อกี้สองตัว อุ้ยลูปหมด ลูปหมดกดไม่ทันชิบหายแล้วเนี่ยแหละครับความชิบหายบังเกิด เชื่อหายแล้วเชื่อหายแล้ว <laughs> เชื่อหายแล้วเรากดพลาด หนาดี เนื้อนี้ เนื้อนี้ ชิบหายแล้วอันนี้ต้องกดนี่กดนี่ตอนต่อไปลองกดนี่ ชิบหายแล้วครับน้องๆ โอ้โห น่าจะห้าสิบอะห้าสิบเอ็ดได้ครับถ้าไม่กดพลาดเนี่ย อ้าชิบหายละ ห้าสิบเอ็ดละเออ ปุ๊บ ปุ๊บอือหือ ยื้อไว้ ยื้อไว้ไอ้หนุ่ม ไม่นะ เออ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับห้าสิบเอ็ด wave เฮ้ยซึ่งแม่งพอๆกับทีมเนซึโกะพี่เลยวะ เออ ถือว่าดีนะครับผม พี่ถือว่าโอเคสุดๆไปเลยนะฮะซึ่งถ้าไม่กดพลาดเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะแรงกว่าก็ได้อาจจะแบบห้าสิบสองชิวๆอะไรอย่างงี้ ซึ่งถ้ามันถึงห้าสิบสองจริงๆนี่ก็เท่ากับทีมเนซึโกะพี่เลยนะทีมเนซึโกะพี่ก็ห้าสิบสองเหมือนกันแต่ทีมเนซึโกะนี่จะมีเรื่อง มากะกับ เนซึโกะเนาะแต่มันไม่มีตัวหยุดนะครับซึ่ง ถ้าทีมเนซึโกะเนี่ยมัน เออเขาเรียกไง ไม่มีตัวหยุดเนาะ ถ้าเล่นดูโอก็อาจจะมีตัวหยุดไปได้นะครับเช่นแบบ หยิบเอ่อ ดีโอไปตัวหนึ่งนะครับแต่ โซโล่อะมันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะหยิบดีโอไปนะครับถ้าอยากหยิบดีโอไปก็ แนะนำว่าเป็นซาสึเกะไม่ก็ซานิมินะครับประมาณนั้นเนาะเออก็น่าจะไหวอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะครับ พี่อาจจะต้องไปฝึกวิชาการกดหยุดเวลาก่อนนะครับถ้าเก่งแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวก็หลังๆมาจะอาจจะกลับมาทำ All Star มากขึ้นเนาะเป็น live stream นะครับก็ ถ้ามีอะไรอยากให้ทำหรืออยากให้ทดลองนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนเรื่องตัวไหนดีตัวไหนกากนะครับผมก็ เดี๋ยวลงให้วันเสาร์นี้นะครับเสาร์ไม่ก็อาทิตย์ครับเนื่องจาก ทำทำไว้แล้วล่ะเออแต่ก็เอาไว้ลงวันไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยนะครับคนดูจะได้เยอะๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม bye ครับผมอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมเมนนะ